สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นวันศุกร์ที่เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ เดือนวันที่ 1 เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกวันทำการนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตภาพรวมตลาดการลงทุนกันนิดนึงนะครับ ภาพรวมตลาดการลงทุนเช้านี้เองเนี่ย แม้ว่าเมื่อคืนนี้เราจะเห็นตัวทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐหรือตัวดาวโจนส์เองปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 500 กว่าจุดนะฮะ 520 จุดเนี่ย แต่ NASDAQ เองก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามนะครับ แล้วก็ตัว S&P 500 เองก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบโดดเด่นอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับ ฉะนั้นเองจริงๆเนี่ย sentiment มันอาจจะไม่ได้ค่อนข้างไม่ได้ชัดเจน พอมาเช้านี้เองเนี่ยตลาดหุ้นเอเชียที่เปิดมาทั้งหมดในช่วงเช้าส่วนใหญ่นะครับ ปรับตัวในทิศทางที่เป็นลบหมดเลย นะครับ ก็คือเปิดมาส่วนใหญ่ก็อยู่ในฝั่งของ แดนลบนะครับ แดงหมดเลยนะครับ มีแต่ฝั่งของสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์นะฮะที่บวกขึ้นมาได้เล็กน้อย นะตอนนั้นตลาดหุ้นไทยเองถือว่าวันนี้เอง sentiment ก็ไม่ได้มีความแบบชัดเจนอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับประเด็นผมมองว่าโอเคเมื่อคืนนี้นะครับสิ่งที่มันดูดีอย่างหนึ่งก็คือว่ากระทรวงแรงงานของสหรัฐเองเนี่ยรายงานตัวเลขผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ออกมานะครับชะลอตัวลงนะฮะมากกว่าคือออกมาปุ๊บเนี่ย คนที่ขอยื่นเนี่ยมันมากกว่าคาดนะครับมันก็เลยทำให้ สะท้อนว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับอีก key หนึ่งนี่ก็คือตัวเลข PCE นะฮะดัชนีชี้วัดตัวของเงินเฟ้อเองเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ 3% จากเดิม 3.6 เนี่ยคือไล่ลงมาต่อเนื่องเลยแล้วมันสะท้อนเงินเฟ้อสหรัฐว่าโอเคเงินเฟ้อใน rate เท่านี้คือเป็นเงินเฟ้อที่แบบลงแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเฟดน่าจะต้อง หยุดขึ้นดอกเบี้ยจริงๆจังๆแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้จะมีเจ้าที่เฟดบางท่านนะครับที่ออกมาพูดในเชิงว่าจริงๆก็เขายังกังวลเรื่องของเงินเฟ้ออยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยพอมีตัวเลขมา confirm แบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้ภาพรวมทุกอย่างแบบดูดีนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าไอ้ประเด็นพวกนี้มันเป็นประเด็นที่มันรับกันมาแบบเยอะมากๆในระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าเรามาดูตัวเลขตัวของ สิ่งที่มันไม่ควรจะแบบขัดทางกันเลยเนี่ยคือตัวของ bond yield คือ bond yield เนี่ยเมื่อคืนนี้มันดันเป็นลักษณะของการที่แบบ rebound ขึ้นมาแล้วก็ rebound ขึ้นมาแรงด้วยและเป็นการ rebound จากจุดต่ำสุด นะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นแค่การ rebound นะแต่ว่ามันจะเป็นภาพของการกดดันได้แล้วก็ดันนะครับเป็น rebound พร้อมกับดอลลาร์สหรัฐที่เป็นลักษณะของการแบบฟื้นตัวหรือ rebound ขึ้นมาได้แข็งค่ามากๆเลยนะครับจากเมื่อวานนี้อยู่ที่โซนเมสักจุดต่ำสุดอยู่ที่ 102.5 คือดีดกลับมาที่ 103.5 ขึ้นมา 1 จุดนะครับสำหรับตัว Dollar Index ฉะนั้นเนี่ยตลาดในภูมิภาคเลยไม่ได้รับผลบวกตรงนี้ไปด้วยเลยคือแปลว่าดอลลาร์มันเริ่มจะเป็นลักษณะของการที่พลิกกลับขึ้นมาเป็นการแข็งค่า ถึงแม้จะเป็นการแข็งค่าแบบลักษณะแค่ rebound แต่ ระยะสั้นก็จะถ่วงตลาดได้อยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยภาพปัจจัยต่างประเทศมันมีทั้งบวกและลบสลับกันไปครับอีกประเด็นนึงคือราคาน้ำมันนะครับ เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยพยายามที่จะขึ้นไปไต่ระดับแถบ80 เหรียญแล้วก็โดนตบลงมานะผลการประชุม OPEC Plus ออกมาไม่ได้มีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์อะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับ ก็ จริงผมว่าหนักกว่าคาดด้วยเพราะว่ามันเหมือนไม่ได้คุมเข้มอ่ะคือจริงๆแล้ว OPEC Plus เองครับเขาปรับลดกำลังผลิตอยู่แล้ว แต่ key highlight ก็คือว่า คือการปรับลดกำลังผลิตของ OPEC Plus เองอ่ะมันมี หลายๆคนที่มันไม่ทำตาม ฉะนั้นจริงๆอ่ะพี่ใหญ่ก็ควรที่ต้อง ที่เราคาดกันไว้คือพี่ใหญ่ เมื่อวานนี้ต้องคุมเกมแล้วนะต้องบอกเอ้ยหยุดทำได้เท่าไหร่ทำได้เท่านั้น แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพี่ใหญ่เองก็ไม่ได้ คือไม่ได้มี power ขนาดนั้น แล้วก็เป็นการนโยบายออกมาคือการปรับลดกำลังผลิตแบบสมัครใจ นะครับ แค่ 2 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งมาณปัจจุบันมันลดไปแล้วประมาณล้าน 3นะครับ แล้วการปรับลดกำลังผลิตแบบสมัครใจแบบนี้มันไม่ได้ส่งผลทำให้แบบจะต้องแบบทำแบบนั้นจริงๆนั้นเนี่ยราคาน้ำมันก็โดนมาเลยฮะ sell on fact ลงมาเลยนะครับตบลงมา ซึ่งแบบนี้มันก็สะท้อนภาพเดิมของเราที่เรามองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะการวิ่ง sideway นะครับก็คือขึ้นไปสักแถบ80 เหรียญเนี่ยนะอันนี้ต้อง short นะลงมาด้านล่างใน 72 เหรียญนี้ก็เป็นแนวรับที่น่าจะรับอยู่นะครับฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้นะฮะมีโอกาสในการที่จะถ่วงตลาดได้ต่อนะครับ PTTEP นะครับมีโอกาสในการถ่วงได้ต่อนี่ก็ปรับตัวไหลลงมาต่อเนื่องก็ต้องระมัดระวัง จริงๆปตท.สผ.ยังลงไม่อีกเยอะนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปถัวนะแนวรับด้านล่างไกลๆของเขา140นะ141แถบๆนี้มีโอกาสนะฮะไปเล่นไปนะฮะมีโอกาสที่จะลงมาถึงในระยะกลาง ดังนั้นแถบๆนี้มัน rebound ขึ้นมาเนี่ยเราลดของอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวปตท.สผ.นะครับ ส่วนภาวะของตลาดหุ้นไทยผมว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ยังเป็นลักษณะของการที่ ไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามานะครับมีเรื่องหลงกลุ่มโรงไฟฟ้านิดนึงนะครับ อย่างเมื่อวานเราคุยกันว่าแบบว่าเวลาเลือกหุ้นในภาวะตลาดที่เป็นตลาดแบบ ลักษณะแบบเนี้ยนะครับเป็นขาลงอ่ะนะครับมันเป็นขาลง คืออย่าพยายามไปไล่หุ้นที่อยู่เขาแบบวิ่งมาเพราะมันจริงๆหุ้นทุกตัว คือเวลาตลาดเป็นขาลงแปลว่าหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็แปลว่าเวลาที่มันมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับมันมีโอกาสสูงมาก ที่มันจะเป็นแค่การ rebound get ไหม นะแปลว่าหุ้นที่มันเด้งขึ้นมามันเป็นแค่การ rebound ฉะนั้นการที่เราไปไล่ตอนจังหวะที่ rebound มันมีโอกาสเจ็บตัวสูงมาก เราก็เลยบอกว่าเวลาที่เราแนะนำหุ้นเราจะไม่แนะนำเลยเวลาที่แบบตัวไหนมันขึ้นมาแรงๆแล้วอะไรเงี้ยเมื่อวานเห็นไหมถ้าใครไปไล่แบบบีกิม นะ GPSC เนี่ยโดนเลยนะครับ EGCO พวกนี้ คือพวกนี้ตลาดที่มันเป็นภาวะแบบ ที่มันยังไหลลงอยู่เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องใจเย็นกับมันนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตลาดที่แบบเราเข้าไปแล้วเราได้กำไรว่าหุ้นกำลังขึ้นมันจังหวะที่เราต้องรอดูรออย่างเชิงตลาดรอดูแนวรับซิมันไหวไหมอะไรเงี้ยเหมือนตอนไอโก้เราแนะนำคือตอนที่แบบว่ามันกำลังเลี้ยงตัวอยู่แบบนี้ ขึ้นมาเลยจังหวะข้างบนเนี่ยคือต้องถือรอขายแหละนะครับหาจังหวะพอมันมีอะไรปุ๊บเราต้องขายแหละนะครับอย่างบีกิมตอนช่วงเราแนะนำคือตอนแบบเนี่ยพยายามยกโลอยู่แถบนี้ เราขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราแนะนำขายแหละนะครับเราจะไปให้แนะนำแถบนี้ไม่เอานะ CBG ตัวที่เราเคยแนะนำไปในช่วงก่อนหน้าเนี่ยแนะนำตั้งแต่ตอนแถบราคาแถบนี้ คือแถบนี้มีคนมาถามเนี่ยผมก็บอกว่าไม่แนะนำซื้อแหละนะครับเพราะมันขึ้นมาเยอะมากๆเลยแต่มันเป็นจังหวะของการ rebound ฉะนั้นเนี่ย หุ้นในภาวะตลาดถามว่าโอเคไม่ต้องดูตลาดได้ไหมมันก็พอไม่ดูได้ครับเพราะว่ามันเป็นขาลงมันเป็น selective play อยู่แล้วแต่ต้องดูตลาดว่าควรพิจารณาแผนในการที่จะเลือกหุ้นหรือการตั้งรับหุ้นการไล่หุ้นเนี่ยมันสมควรไหมอันนี้เราใช้ตลาดดูได้ทีนี้กลับมาที่ตลาดนิดนึง ตัว Set Index เนี่ยนะครับณปัจจุบันเองเนี่ย ลงมาเรียบร้อยแล้วหลุดแล้ว หลุดไอ้กรอบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยหลุดแล้วซึ่งพอหลุดกรอบสามเหลี่ยมแนวรับแรกก็ลงไปเจอกับโซนของกรอบทิศทางแนวโน้มขาลงเนี่ยตีมาได้เมื่อวานก็ลงประเทสพอดีแล้วพยายามเด้งไหว ประเด็นคือวันนี้ครับวันสองวันนี้ก็ควรจะต้องยืนให้ได้อีกตรงนี้ครับ แถบนี้มันควรจะต้องยืนให้ได้ เพราะถ้ามันยืนไม่ได้ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดวัดเลยว่าจะเด้งกลับไหมนะครับหรือจะไหลลงต่อซึ่งถ้าไหลลงต่ออีกเนี่ยยืนเนี้ยไม่ได้เนี่ย downside มันจะเปิดแปลว่ามันมีโอกาสที่จะทำ low ใหม่ขึ้นมาทันทีซึ่งแปลว่ามันไม่น่าเล่นแล้ว นะครับเนี่ย ถ้าหลุดบริเวณ 1,370 นะมันไม่ควรเล่นแล้วไม่ต้องรอให้ถึง low ด้านล่างนี้ก็ได้1366หลุด1370เนี่ยไหลลงมาได้หนึ่งที1320แต่บังเอิญเนี่ย1320เนี่ย1320 1325เนี่ยมันก็เป็นจุดที่มันน่าเข้านะถ้ามันหลุดลงมาจริงๆเพราะไอ้ด้านล่างเนี่ยคือ EMA 200 มัน คือไม่ลงมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่สมัยโควิดนะครับ แล้วลงมาอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยถ้าลงมาจุดเนี้ยไอเคมันจะเป็นจุดที่มันน่าสนใจแต่ตรงเนี้ยวันเนี้ยเอาก่อน1370เนี่ย นะครับ1370เนี่ย หัวจะรับอยู่ไหมมันมี2ตัวเลือกครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ คือ1เลยคือยืนให้ได้1370นะแล้ว sideway ออกไปนะครับแล้ว sideway ออกไปออกด้านข้างสะสมกำลังให้มันอึดอัดอึดอัดกันไปให้คนไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นแล้วรีดของออกแล้วดึงกลับขึ้นไปเลยแล้วรอให้ EMA 200 มันเนี่ยมันประชิดขึ้นมาใกล้ๆเพราะไอเนี่ยมันเป็น slope ขึ้นอยู่ นะ เดี๋ยวมันจะเริ่มเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแล้วพอเริ่มแตะเนี่ยสมมุติเลี้ยงเนี่ยแหละให้200วันขึ้นมาแตะแทนแล้วดึงขึ้นไป เป็นการแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนใครทนไม่ไหวออกไปนะครับแล้วต้นทุนของคนระยะยาวมากๆเลยนะ200มันนะ2เดือน200เดือนนะครับ แล้วค่อยดีดกลับ หรือ2ก็คือแบบรีบทุบลงไปเลยให้คนขายกันให้หมดนะฮะลงไปแตะข้างล่างนะครับ200 เดือนต้นทุนของคนระยะยาวมากๆแล้วดีดกลับขึ้นไปก็ได้ มีแค่2ตัวเลือกแบบ นะส่วนหุ้นวันนี้ที่เราแนะนำนะครับ ไปเจอตัวนี้มาตัวหนึ่งที่คิดว่าแบบดูดีเหมือนกันแล้วก็กองอยู่ด้านล่างลงมาที่200 วีคแล้วพยายามแบบยืนไหวพยายามที่จะฟื้นขึ้นภาพ daily เหมือนพยายามยก low ครับแต่เมื่อวานเนี่ยคือขึ้นไปติดแนวต้านที่เส้นแนวโน้มขาลงนิดนึง ปริมาณการซื้อขายเริ่มเข้ามา แล้วตัวเนี้ยนะครับหาดทิพย์นะครับ HTC Coke อ่ะนะถ้าเบรกผ่านขึ้นไปในโซนด้านบนเนี่ยผมว่ามีการเปิด upside ขึ้นไปนะ6 11 16.7 แล้วก็17 บาทอันเนี้ยน่าลุ้นประเด็นคือราคาเนี้ยสำหรับตัวหาดทิพย์อะครับ ราคานี้เห็นกองแบบนี้ดีเวเดนปันผลนะครับคาดการณ์ปีหน้าอยู่ที่ 7% แปลว่าโอเคเราถือก็ถือได้นะครับถือแบบรอรับปันผลก็ได้แล้วก็เล่นเก็งกำไรช่วงนี้ก็ได้ประเด็นคือ 7% มี trick อย่างนี้ สมมุติเราท่านเนี่ยแนวรับมันอยู่ตรงนี้ฮะ 15.7 นะครับ 15.7 เนี่ยถ้าสมมติมันเบรกขึ้นไปได้จริงนะแล้วขึ้นประมาณ 5% 7% นะในเร็วๆวันนี้ท่านขายไปก่อนก็ได้ ซึ่งมันก็จะอยู่แถบบริเวณโซน 17 บาทบวกลบ นะครับฉะนั้น ราคานี้ผมว่ามันก็เป็นราคาที่แอบน่า bet นะแต่เด่นที่นี้เราก็ต้องมีจุด stop loss นิดนึงฮะ นะครับหลุดโซนนี้ครับ ไอโลงเนี่ย 15.4 อย่างเงี้ยก็เป็นจุดในการที่ต้องคัดออกไปก่อนเหมือนกัน นะครับอันนี้คือตัวหุ้นที่เราแนะนำเดี๋ยวไปดู TFEX กันบ้างนิดนึงนะครับ TFEX ก็เช่นเดียวกันภาพเดียวกับเซ็ตเลย ลงมาที่แนวรับไม่ควรลงมาหลุดแล้วฮะ คือวันก่อนหน้าเนี่ยเราจะบอกว่าลงมา 850 เนี่ยลงมาหน้า long นะแล้วเด้งขึ้นไปแล้วขายเมื่อวันก่อนก็คือเด้งขึ้นไปเจอช่องเนี่ยคือเด้งขึ้นไปแล้ว short ได้ลงมารับได้แต่วันนี้มันจะเป็นวันที่ ถ้ามันลงต่อ มันไม่น่า long หรือมันลงแรงเกินไปมันน่า long นี่ถ้าลงมาแบบนี้ หลุด 850 เนี่ยจริงๆตามได้ในระยะสั้นแต่แนวรับอีกทีก็ 845 แล้วหลุด 845 นี้ถ้ายิ่งหลุดไปอีกก็ยิ่งแบบตามได้เลยเพราะแปลว่า downside มันจะเปิดแบบเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้ควรต้องเด้งขึ้นไปได้ไม่ควรจะต้องเปิดลงมาแล้วนะสำหรับตัว S50 ส่วนสำหรับทองคำเมื่อวานเราคุยกันว่ามันจะต้องพักฐานมันจะต้องย่อบ้างนะครับถ้ามีแท่งแดงเมื่อวานทำรูปแบบ spinning top แล้วมีแท่งแดงมาเจอแบบนี้เนี่ยนะแท่งแดงแท่งแรกจะต้องมีลักษณะการพักฐานแล้วนะครับอย่างน้อยอาจจะลงมาใกล้ๆ EMA 10 วันนะครับ ซึ่งแบบนี้ไอตัวทองคำเองไม่น่าไล่ราคาแล้วเป็นจังหวะการรอย่อรับเนี่ยส่วนใครจะไข่แบบลองมาอยู่เนี่ยนะครับกำไรเราเกือบ100 เหรียญเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีจังหวะของการปิดไปบ้างแล้วนะครับในระดับหนึ่งอาจจะมีจังหวะของการพักตัวบ้างแล้วครับลงมาแนวรับเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โซนเป็น1 2020แถบนั้นบวกลบจะเป็นแนวรับนะครับสำหรับตัวทองคำฝั่ง long มีความได้เปรียบอยู่แต่ไม่น่าไล่ long เลย2040 นี้ไม่น่าไล่ long 20 เหรียญเนี่ยผมว่าไม่คุ้มกันกับการแบบย่อลงมาแล้วมันดึงกลับขึ้นได้นะสมมุติในนี้มัน 2040 นะขึ้นไปในโซนด้านบนเนี่ยเห็นไหม high เดิม 2,050 เป็นแนวต้านฮะแต่ว่าลงมาแนวรับเนี่ยคือ 2,017 แปลว่าโอ้โหเวลาจะเสียที 20 ขึ้นไปได้ 10 ไม่น่าเล่นเราก็เลยมองว่าโอเคแบบนี้ไม่น่าสนใจ ก็ wait and see ไปนะครับ หรือมีอยู่ถือได้นะครับ หรือเป็นจังหวะของการแบบรอย่อรับดีกว่า แต่ไม่น่าไล่ราคา ส่วนค่าเงินบาท 5 บาทก็ยังเป็นเด้ง short อยู่ เมื่อวานก็เด้งขึ้นมาตามแนวต้านนะครับ ที่เป็นจุดต่ำสุดก่อนหน้า ก็ชะลอชะลอแต่จริงยังมีโอกาสเด้งขึ้นไปได้อีกนะ คือมันอาจจะมีจังหวะกระตุกขึ้นไปแถบแถบเส้น EMA 75 วันครับ ซึ่งต้องตรงกับเส้นแนวโน้มขาลงนี้กดมา อันนี้มีโอกาสอยู่ครับที่จะลงมาได้ไอ้ที่จะเด้งขึ้นไป แต่เด้งขึ้นไปก็เป็นฝั่ง short ดี คือแนวต้านสำคัญเลยอยู่ที่ 35.5 ถ้าเบรกผ่านจะเป็นการกลับตัวใหม่แหละนะครับ ค่าเงินยูโร แต่ค่าเงินยูโรแอบไม่ค่อยน่าเล่นเหมือนจะพักตัว ครับค่าเงินยูโร slope เริ่มเสียขึ้นไปแตะขอบนี้ไม่ได้แล้วลงมาแล้วพยายามหลุดนะครับ แล้วหลุด 10 วันด้วยแปลว่าหลังจากนี้ค่าเงินยูโรอาจจะเป็นลักษณะของการเหวี่ยง sideway พักฐานนะฮะแบบนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ใครมี long อยู่ต้องเริ่มปิดแล้วนะครับ แล้วก็ short ไหมยังไม่ short รอให้ทำ high ต่ำลงก่อนแล้วค่อย short นะครับ ส่วนค่าเงินเยนพระเอกของเรานะ ยังอยู่ในฝั่งของขาแข็งค่านะครับ ก็เด้งขึ้นไปนะเนี่ยยังไม่ผ่าน 10 วันจุด 10 วันเป็นจุดในการ stop loss นะครับณปัจจุบันใครถือตามเรา 148.5 เป็นจุดในการ stop loss นะถ้ายังอยู่เหนือ 148ไอ้ถ้ายังอยู่ต่ำกว่า 148.5 ได้ hold long ต่อไปให้ hold short ต่อไปขอประทานอภัย นี้มาดู โอเคเมื่อกี้พูดแนะนำไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูคำถามกันสวัสดีคุณแมนนะครับ KC HANA เอ้าวันนี้ผมจะมาอัปเดต KC HANA เหมือนกัน คือ KC กับ HANA ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่แบบแอบน่าสนใจในการเก็บ load เข้าไป แต่ต้องมีจุด stop loss ที่ดี KC ผมยังมองจุด stop loss เดิมนะครับ คือที่โซน range 49 บาทอะนะครับ คือมันไม่หลุดเนี่ยมันยังพอฟื้นตัวขึ้นไปได้นะแล้วก็โมเมนตัมของเขาก็มีลุ้นในการที่จะค่อยๆ ฟื้นตัวกลับขึ้นไปในโซนด้านบน นะครับสำหรับตัวของ KCE มีลุ้น และอีกตัวนึงคือ Delta รอบนี้ผมว่า Delta KC HANA จะเริ่มวิ่งคนละทาง จริงๆ ยิ่งถ้าเกิดฮะประเด็นคือถ้าเกิดว่า Delta ปีหน้าไม่ได้ติดตัวของเซ็ต50เนี่ยมีโอกาสในการแบบ หลุดนะฮะ แล้วแรงขายมันจะออกมา มันอาจจะมีการ switching กันเอาตัวเดลต้าเงินที่อยู่ในเดลต้านะไปใส่ตัว KC ไปใส่ HANA ได้ แม้ว่าช่วงสั้นตอนที่เดลต้าโดนตบลงมาแรงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่โอเค KC กับ HANA มันอาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบไปด้วย ก็เป็นมีโอกาสเหมือนกัน แต่สุดท้ายเดี๋ยวเม็ดเงินมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะไหลเข้ามาในสู่ 2 ตัวนี้ ฉะนั้นใน 2 ตัวนี้ที่มันพื้นฐานดีกว่าราคาไม่ได้แพงกว่าตัวเดลต้ามันก็เป็นจุดที่มันมีความน่าสนใจนะ KCE วันนี้แนวรับรับเท่าไหร่นะครับ 52 บาท 51 บาทนี้เป็นจุดในการเข้ารับได้ แต่จุดในการ stop loss อ่ะถ้าเอาชัวร์ๆเลยอะครับมันอยู่ 49 ซึ่งแปลว่าถ้าเราเข้า 51 บาทเนี่ย52 บาท 51 บาท ถ้าหลุด 51 บาทมาโอเคมันดีกว่าไหมที่เราจะ stop มาก่อนแล้วมาดูแนวรับอีกทีที่คือเว้น 2 บาทไว้เป็นจุดแบบ short against port เพื่อลงมารับที่ 49 บาทอีกทีหนึง เราเล่นเป็นกลยุทธ์แบบนี้แต่ย่อลงมานิดๆหน่อยๆเข้ารับได้ ส่วน reward ด้านบนเนี่ยมันเปิดสูงครับมันประมาณ 58 บาท ฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าโอเคถ้าท่านเข้าไป52 บาท 51 บาทเนี่ย stop loss 2 บาทเป็น stop loss ที่ 49 บาท แต่ด้านบนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 58 บาทเนี่ย 6 บาทมัน6 ต่อ 2อ่ะ มันก็คุ้มอยู่นะแต่มันต้องเล่นแผนนี้ไงนะครับมันต้องเล่นแผนนี้ก็พอโอเคนั้น KC ผมว่าย่อลงมาแถบๆนี้ก็รับได้51 บาท 51 บาท 51 บาท 52 บาทนี่ก็รับได้แล้วครับ นะครับส่วนตัว HANA นี่ก็เป็นแผนเดิมก็คือว่าไอ้โซนเนี้ยมันรับได้แต่ว่าหลุดตรงเนี้ยเราไปก่อน 42.5 เราไปก่อนเราจะรับอีกทีที่ 40นะครับเราลุ้นฟื้นตัวขึ้นมาโซนด้านบนเนี่ยแนวต้านของเขาใหญ่ๆเลยนะณปัจจุบันตอนนี้คืออยู่ที่โซนเป็น50 บาท นะครับสำหรับตัวของ HANA ซึ่งก็ดูแล้ว risk reward ก็คุ้มนะ ฉันก็โอเคถือเป็นตัวที่น่าสนใจ นะครับสวัสดีคุณปัทมนด้วยนะครับ SAT ฮะ SAT เมื่อวานแอบดูไม่ค่อยดีนิดหนึ่ง คือกระตุกลงไปแม้ว่าจะไม่ปิดต่ำกว่านะครับแต่ว่ามันเสี่ยงที่จะลงต่อก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ มันมีความเสี่ยงที่มันจะลงมาหลุดได้ครับสำหรับตัว SAT ก็เลยรอก่อนคือกลุ่มยานยนต์เนี่ยทั้ง2ตัวเลยครับเป็นจังหวะที่แบบอาจจะต้องรอนิดนึงครับไม่จำเป็นต้องรีบไปเข้าราคาต่อราคาเขานิดนึงครับ ต่อราคาเขานิดนึงอย่างตัว SAT ผมว่าก็สวยนะคือโอเคระยะกลางก็อยู่ในเส้นแบบเหนือเส้น EMA ได้ดีแต่ว่าเนี่ยแนวรับหลักๆคือ25 บาท ฉะนั้นเราต่อราคาได้2 บาทเราต่อไปก่อนตลาดไม่ได้เอื้อให้แบบจะต้องไล่ราคาด้วยครับ ส่วนตัวบ้านปูเช่นเดียวกันนะคือบ้านปู ก็ยังเป็นขาลงอยู่แล้วก็ยังไหลๆลงมาเนี่ย สมมุติตอนมันเด้งๆขึ้นมาไปไล่ราคาก็จบนะในบ้านปูเนี่ยแนวรับแรกเนี่ยมันไม่ควรหลุดแล้วคือโซนบริเวณ7.40 บาทครับถ้า7.40 บาทมันยังยืนไหวนี่โอเค แต่ถ้า7.40 บาทเนี่ยมันลงมาต่ำนะเดี๋ยวเขาก็ขายใส่เข้ามาอีกที นะครับฉะนั้น ใจเย็นฮะแต่วันนี้ห้ามหลุดนะหลุด7.40 บาทเราไปเลยนะฮะเราต้องไวกว่าคนอื่นเขา นะครับก็ประมาณนี้ โอเคครบทุกคำถามแล้วนะครับสำหรับตัวของตลาดแล้วก็ภาพรวมการลงทุนนะขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะวันนี้ก็ลุ้นตลาดว่าให้ rebound กลับขึ้นมานิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดู TFEX เปิดว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้คือลงมาซื้อไล่แบบลองสวนไม่ได้แล้วนะครับลงมาแรงๆคือถ้าเปิดหลุดมาเนี่ยต้องตามนิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เชื่อ